สวัสดีครับ อยู่กับผม God Gamer GRD เหมือนเดิมกับแขกรับเชิญพิเศษโกคูแบ็กเหมือนเดิมนะครับ มาพวกเราเข้าร่วมเล่นเกมเลยแล้วกันนะครับ ระหว่างรอโหลดเดี๋ยวผมจะ skip เลยตอนนี้พวกเราได้เข้าเกมมาแล้วครับ เปิดตัวโกคูแบ็กเวอร์ชันใหม่ติดอยู่เราอยู่ตรงนั้นเองครับเขาบินได้ผมก็บินได้ วู้ฮู้ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นไหม โอเค อยากสอน อันดับแรกครับ ให้พวกเราไปกดตรงนี้เลยครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ เราไปกดตรงนั้นนะครับพวกเราก็จะต่อยแบบนี้นะครับ นี่ พวกเราจนกว่าจะต่อยจะได้ร่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมเลือกให้ดูร่างไคโอเคนนะครับ ต้องใช้ไอ้ตรงนั้นถึง2500นะครับ ก็คือกดไปประมาณหลาย ๆ ครั้งหน่อย
ต่อยต่อย
ก็คือดู status ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ นี่มันจะมีเขียนอยู่ใครอ่านภาษาอังกฤษบอกก็ช่วยบอกด้วยว่ามันคืออะไร ผมอ่านไม่ออก พอพวกเราได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมแปลงร่างกลับก่อน พอพวกเราได้แล้วใช่ไหมพอพวกเราได้ตรงนี้ได้ไคโอเคนมาแล้ว พวกเราก็เข้ามาตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปปึ๊บแล้วมันก็จะมีหน้านี้ให้ แล้วคุณก็กดไปที่คำว่าไคโอเคนตรงนี้กด แล้วคุณต่อไป คุณก็จะเห็นว่ามี status อะไรที่มาบ้าง แต่ว่ามันไม่น่าสนใจหรอกครับ พวกเรามากดที่ตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้ เป็นปุ่มแปลงร่างปึ๊บ ว้า
ปวดขี้ ปวดขี้ปวดขี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปึ๊บพวกเราก็จะมีเลือดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วพวกเราก็จะมีออร่า
แล้วถ้าเป็นร่าง SSJ จะมีผมแบบผมด้วย
อันนี้คือผมร่างซุปเปอร์ไซย่าครับเดี๋ยวผมแปลงร่างให้ดูได้ นี่ครับเดี๋ยวแปลงร่างครับ อันนี้ผมกำลังชาร์จพลังที่แปลงร่างครับ ชาร์จพลังก่อน ผมชาร์จปวดขี้ ว้า หน้าผมก็จะกลายเป็นผมสีทอง แต่ว่านี่ไม่ใช่ร่างล่าสุดของผมร่างล่าสุดของผมคือ SSJ 11
เอ้ยทำไมทำอย่างนี้ได้
ไม่ใช่ SSJ ขั้นที่10ครับ แปลงร่างยา จริง เดี๋ยวผมหาที่ฟาร์มไหม เดี๋ยวผมไปไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมหาที่ฟาร์มก็มากดตรงนี้ใช่ไหมให้พวกเรามาตรงนี้ปึ๊บ จนถึงพี่เบจิต้าของเรานะครับ พี่เบของเราเอง ถึงตอนนี้ถึงพี่เบแล้วใช่ไหมครับ พี่เบจิ ต่อไปคุณก็ไปทางนี้เลย นี่ ไปทางนี้ นี่ ปึ๊บ แล้วคุณก็ตรงไปเดี๋ยวผมนี่ แล้วคุณก็จะเจอเกาะที่ฟาร์มที่แรกนะครับ ปึ๊บ มา นี่คือที่ฟาร์มที่แรก นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ นี่ดู แล้วมันก็จะมาเข้ามาต่อยเรา ให้พวกเราไปต่อยเขา ไอ้ skill ไอ้ที่เราไว้อันเมื่อกี้ครับ ที่ผมบอกต่อยอ่ะ หรือว่า ใช้ skill อันนี้ก็ได้ครับนี่ เฮ้ยไม่อยากวิ่งนะโอเคไหม โอเคเพื่อนพอพวกเรามา ท่านผู้ชมพอเรามาตรงนี้นะครับหรือว่าจริงๆอันนี้มันก็ที่ฟาร์มนั่นแหละที่เดิมนั่นแหละให้พวกเรากดไปที่ skill ตรงนี้อะไรสักอย่างนี่แหละอ่านไม่ออกครับ มันพวกเราต้องบิน เพราะว่ามันจะได้ไม่ต่อยเราด้วย แล้วพอพวกเรากดไปที่ปุ่มนั้นอ่ะมันจะปล่อย skill ของเราออกมา แต่ว่าอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า skill นี้เบามาก เห็นไหมครับ skill ที่สอง พลังคลื่นเต่าพลังคลื่นเต่าคืออันที่สามต่อจากไอ้เนี่ยนะครับไอ้นั่นอ่ะอันที่ปล่อยอันเล็กๆออกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้พลัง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 แบบนี้แล้วมันก็จะตายเลยนะครับ แล้วต่อไปไอ้ตรงไปฆ่าตรงนี้ก็จะเพิ่มนี่ตรงนี้ก็จะเพิ่ม ขึ้นมาเพราะว่าเราฆ่าศัตรูไปหลายตัวแล้ว ต่อไปตัวต่อไปอยู่ในเกาะนี้แหละครับ ต่อไปนะครับนี่ตัวนี้เลย มันไอ้นี่ครับมันเป็น mini boss นะครับพวกเราก็สังหารมันตามปกตินั่นแหละครับ อะไร อยู่ที่ฟาร์มไงที่แรกเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะแนะนำ skill แล้วกันนะครับ Skill FB คือบอลเกงกีนะครับเกมสาธิตให้ดูหน่อยโอ๊ยบอลพลังที่ก่อนสักที งั้นผมจะสาธิตเลยนะครับนี่บอลเกงกีพอกด FB ค้าง ต้องกด FB ค้างไว้นะครับถึงจะไอ้นี่ แล้วก็ปล่อยเลยแล้วมันก็จะโดน แล้ว
เจจะปล่อยไปแค่ลูกเล็กนะ
ไม่โม่ต้องกดค้าง ก็ไม่กดอย่างนี้
ไม่หนูกดค้างแล้วแล้วมันขึ้นอะไรก็ไม่รู้
นี่เหรอ ค้างมือมันรอรีชาร์จอยู่ แล้วอันเนี้ยส่วนไอ้ปุ่มที่ผมใช้เมื่อกี้ แป๊บนึง ครับไอ้ แป๊บนึง ไอ้ปุ่มนี้คือปุ่มล็อกเป้านะครับถ้าพวกเราแบบนี้พอพวกเรากดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม มันก็จะล็อกเป้า เดี๋ยวผมจะปล่อยบอลเกงกีใส่ ทำไมไม่ตาย ต่อไป skill ใหม่ MC ใช้ได้ทั่วไปนะครับ MC ก็คือเข้าไปใกล้ๆพวกเขาแล้วก็ต่อยไอ้มันไอ้ไม่ใช่ MC ต่อยเพื่อ skill MC แล้วมันก็จะต่อยเรื่อยๆโอล่าโอล่าโอล่าแบบนี้ครับ แล้วพวกศัตรูก็จะตายย่ำเฉียดเลยครับผมชอบใช้ skill นี้เป็นพิเศษเพราะมันเท่มาก ต่อไป skill นี้ผมเพิ่งได้มาหมาดๆเองมันต้องแบบเลเวลต้องแบบเนี่ย rebirth ต้องประมาณ25 ครั้งครับถึงจะได้มาก็คือ skill นี่ผมพลังไม่พอแป๊บนึง ชาร์จ ชาร์จแล้วผมลองกดดูนะเนี่ยมันก็จะปล่อยไอ้ลูกเล็กๆออกมาครับ เป็นแสงออกมา มันค่อนข้างเบานะครับ damage ก็ 3,000 เอง นี่ก็จัดการมาแล้ว เห็นไหมครับ วิธีเล่นค่อนข้างง่าย ที่ฟาร์มแหล่งที่สองแต่ว่าผมไม่แนะนำให้สู้กับบอสแบบบอสตัวใหญ่เลยนะครับมันเลือดเยอะมากผมไม่กล้าสู้ด้วยซ้ำอ่ะ แต่ผมไปตัวใหม่ เดี๋ยวผมจะไปนี่เลยนะครับนี่ไปตรงที่ฟาร์มที่สองเลยไม่ใช่เกาะตรงนั้นนะครับไม่ใช่เกาะนี้ไม่ใช่ พวกเราต้องบินไปเลย บินไปเลยครับบินไปเลยบินจากตรงนี้ให้พวกเราบินตรงมาที่เบ แล้วก็บินเลยที่เบไปพวกเราก็จะเจอที่ฟาร์มแล้วครับ นี่พวกเราก็จะเจอที่ที่มีจอมมันบูแต่ว่าคุณมองไม่เห็นหรอก นี่ครับคือตรงนี้เลยนี่ อู้เขากำลังซัดอย่างนัวเนียครับ มา พวกเราพอพวกเรามาแล้วพวกเราก็จะฆ่ามันเหมือนเดิมนะครับ นี่ แค่มาแนะนำแหล่งที่ฟาร์มเฉยๆ ได้แล้ว เอ้ยไอเกาะนี้มันมีทั้งหมด3ตัวเลยนะคะบอสอะ ไอตรงนี้อันที่ผมยืนอยู่นี่คือที่ที่กำเนิดจอมานบูกับอีกที่หนึ่ง มาเดี๋ยวผมพาไป พวกเราออกมาจากตรงที่จอมานบูเกิดให้พวกเรามาพวกตรงมาตรงนี้นะครับนี่เอาติดติดติดเอาติดติด ติดเอาติดติด เอลติดติดติด พอเราออก เอ้ยอันเมื่อกี้คือการเขาเราประลองครับแต่ว่าผมไม่สนใจ ให้พวกเราพวกเรามาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมออกมาจากตรงนี้แล้วให้พวกเราไปทางซ้ายตรงนี้เลยครับ เขาไปไม่ต้องสนใจเลยครับ พวกเรากำลังเดินลงไปเดินไปเดินไป ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็จะเจอกับโบลี่นะครับผมไม่กล้าสู้ เลือดมันเยอะ เนี่ยผมสู้ไม่ไหวไอ้ตัวเนี้ยสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว เนี่ยโบลี่ครับผมสู้ไม่ไหวจริงๆ ผมก็เลยข้ามเลยแล้วกันนะครับ ที่ผมแนะนำตอนแรกให้ไปสู้กับบอสจอมันบูนี่แหละ ให้ไปสู้กับบอสจอมันบูนะครับนี่จอมันบู ให้สู้กับจอมันบูแต่ว่าผมจะไม่สู้โชว์นะครับ ผมไม่ค่อยชอบ เฉยๆแล้วพวกเราเดี๋ยวผมสู้ให้หมดก็ได้ ครับบอลเจงจิ ไม่ทันละ ผมไปเลยนะ ที่ฟาร์มต่อไป พอพวกเราออกมาจากเกาะนี้แล้วใช่ไหมครับ ปึ๊บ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 ให้พวกเราไปหาโกคูตรงนั้นครับนี่ ตรงนี้ครับตรงนี้เลย พวกเราก็เลยโกคูไปเลยครับ แล้วพวกเราจะเจอกับนี้ครับนี่อันนี้นี่เลย นี่ ต่อไปนี่คือการสู้กับบอสฟีเฟอร์ครับเลือดมันนิดเดียว 20,000 กว่า เยอะกว่าจอมันบูนิดเดียว ผมแนะนำให้สู้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่สู้โชว์ ไอ้ที่จริงอ่ะเลือดมันต้องแค่10,000นะครับตอนยังไม่แปลงร่าง แต่ว่าอันนี้มันแปลงร่างแล้วมันก็เลย20,000เอาไปที่ต่อไปนะครับอ่ะ ต่อจากตรงนี้เลย ที่ต่อไปมันมีทั้งหมด3ที่อ่ะเดี๋ยวผมแนะนำรวมๆไว้กันนะครับ มาเดี๋ยวผม skip ให้เลยแล้วกัน ไม่ใช่แต่ผมไม่ skip เลย มาให้พวกเราอ่ะเดินไปตรงไอ้ตรงนี้ครับนี่ ถึงเกาะเกิดแล้วนะครับนี่ เกาะเกิดเราใช่ไหมให้พวกเราเดินไปทางนั้นเลยไปตรงนู้นเลยไปหาพี่เบ แล้วพวกเราก็เลยพี่เบแต่ว่าพวกเราต้องไปทางด้านหลังของพี่เบต้าครับ แล้วพวกเราก็จะเจอนี่ครับเกาะนี้เลย นี่เกาะ แล้วพวกเราอ่ะนี่ แล้วพวกเราอ่ะก็มาสู้กับไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ผมแนะนำให้สู้นะครับแต่ว่า มันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ผมนะแต่ว่าส่วนผู้เล่นใหม่นี่ต้องสู้เลยนะครับ อันนี้คือบอสของด่านนี้ครับ อันนี้มันมีชื่อว่าเบบี้เบจิต้าครับก็คือเบจิต้าถูกเข้าสิงในดราก้อนบอล GT นั่นเอง แต่ว่าผมจะไม่สู้โชว์แล้วกันขี้เกียจครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาสู้ตรงนี้แหละครับแต่ว่าอีกจุดหนึ่งอะผมไม่อยากทำ ขี้เกียจ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมไปทำให้ พวกเราก็ พวกเราจะออกจากเกาะนี้เลย นี่ผมใช้พลังก่อน พวกเราใช้พลังค่อนข้างนานมากเลย พวกเราไปต่อเลยครับ ที่ต่อไปพวกเราไปหาพี่โกคูเหมือนเดิม เดินไปเดินไป
บินไปไม่ใช่เหรอจ๊ะ
นั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วไอตรงนี้ที่มันลอยฟ้าอยู่ครับตรงนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้มันก็ได้นะครับ ไอตรงนี้มันไม่มีบอสอะไรให้สู้หรอก มันมีแค่ห้องแห่งกาลเวลาเฉยๆนะครับพวกเรา ผมจะสมมติที่เราไปก็พวกเลยพี่โกคูไปเลยครับเนี่ยเลยไปพวกก็จะเห็นเกาะดำๆตรงนั้นนี่เกาะนี้น่ากลัวมาก ตอนนี้มันเป็นเกาะที่ล่มสลายไปแล้ว มา พวกก็ให้เดินเลยไปเลย ปึ๊บ พอออกก็มา พวกผมมาให้เดินตรงไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วปุ๊บเราพวกเราต้องมาสู้กับหมายเลข18คนอีกตัวหนึ่ง ครับคือตัวนี้เลยนี่หมายเลข17โหดทุกไอ้3ตัวที่ผมแนะนำไปอ่ะไอตัวเบบี้เบต้าหมายเลข18หมายเลข17อะโหดเท่ากันนะครับ มา ตัวต่อไป อ่ะพวกเราออกมาจากตรงนี้ก็ไปเกาะที่ฟรีเซอร์อยู่นะครับแต่ว่าคุณเห็นไหมครับว่าจะมี2ด้านอ่ะ ตอนแรกพวกเราไปด้านนี้กันนะครับแต่ว่าพวกเราต้องไปบ้านนี้ต่อ ตัวต่อไปที่เราจะไปสู้คือคูลเลอร์นะครับมันมีชื่อว่าคูลเลอร์ นี่ครับคูลเลอร์คูลเลอร์คูลเลอร์ นี่คูลเลอร์ครับ คูลเลอร์อยู่ตรงนี้ต่อไปให้ผมพวกเราอ่ะไปสู้กับอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในเกาะนี้เหมือนกัน ปึ๊บ นี่ครับอยู่ตรงนี้เหมือนกันเลยไม่ใช่หมายเลข17ครับ อีกตัวนึง มันมีชื่อว่าโกคูแบ็ก ก็คือร่างมืดของโกคูนั่นแหละ ต่อไป โบลี่ โบลี่ที่อยู่ในเกาะไอ้นี่ครับเกาะที่มีจอมันบูผมจะไม่แนะนำนั่น แล้วตัวสุดท้ายตัวที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วก็จบคลิปปิดท้าย ด้วยความตาย ของผมเอง ปึ๊บมาถึงแล้วตรงนี้เลยจีเลนนะครับจีเลน แต่ว่าผมจะไม่สู้กับจีเลนคลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำการเล่นเฉยๆนะครับแต่ว่าการสู้เดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปหน้ากันบ๊ายบาย